สวัสดีครับ กับผมนายปรมีบุญการเลขที่ 11 ครับ
สวัสดีครับผม อันนะสมุนไพรเลขที่23ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศักษิณา อ้นปาน เลขที่ 18 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนชพร ปราโมทย์ เลขที่ 24 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเตทัศน์ ดิลกสุนทร เลขที่ 7 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกมลภพ ปัญญานะ เลขที่ 3 ครับ
ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Bubble Tray นะครับ Bubble Tray เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการกลั่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแยกส่วนผสมของของเหลวและก๊าซนะครับ โดยจะใช้งานในโรงกลั่นน้ำมันและอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับ อุปกรณ์นี้ทำงานโดยใช้ฟองก๊าซที่เกิด ขึ้นผ่านของเหลวครับ ซึ่งจะช่วยในการถ่ายโอนมวลและถ่ายโอนความร้อนระหว่างส่วนผสม ทำให้สามารถแยกสารต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ส่วนโครงสร้างของ Bubble Tray นะครับ จะประกอบด้วยแผ่นโลหะที่มี hole หรือว่ารูเพื่อให้น้ำมันหรือว่าฟองของเหลว ไหลลงผ่านได้โดยมีฝา cap ครอบทับรูเพื่อช่วยสร้างฟองก๊าซ การไหลของของเหลวจะไหลลงมาที่ชั้นบนและเข้าสู่ช่องใต้ฝาในขณะที่ก๊าซที่มีจุดเดือดต่ำ จะไหลผ่านรูฝาและเกิดฟองอากาศขึ้นครับ
หลักการทำงานของ Bubble Tray นะคะ เกิดจากการผสมระหว่างของเหลวและก๊าซค่ะ เมื่อก๊าซไหลขึ้นผ่านของเหลว จะมีการถ่ายโอนความร้อนและมวลนะคะ โดยของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยขึ้นไปค่ะ ขณะที่ของเหลวที่มีจุดเดือดสูงนะคะจะไหลลงมา ทำให้เกิดการแยกสารอย่างต่อเนื่องค่ะ
ข้อดีหลักของ Bubble Tray นะคะ คือการเพิ่มพื้นที่สัมผัสผิวระหว่างก๊าซและของเหลว โดยการสร้างฟองก๊าซทำให้การถ่ายโอนมวลมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ อุปกรณ์นี้ยังสามารถควบคุมอุณหภูมิและแรงดันได้ง่าย ทำให้การปรับเปลี่ยนการทำงานตามความต้องการของ กระบวนการผลิตได้ง่ายขึ้นค่ะ
ข้อเสียของ Bubble Tray นะครับ แม้ว่า Bubble Tray จะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ครับ เช่นการสะสมของตะกอนที่อาจทำให้ช่องรูถูกอุดตันได้ การบำรุงรักษาและการติดตั้ง Bubble Tray อาจมีต้นทุนสูงกว่าเทคโนโลยีอื่นๆ ซึ่งทำให้ต้องมีการคำนวณความคุ้มค่าอย่างรอบคอบครับ
สรุปนะครับ การใช้งานของ Bubble Tray ในอุตสาหกรรม Bubble Tray ใช้ในการกลั่นน้ำมันดิบในอุตสาหกรรมน้ำมัน เพื่อแยกส่วนประกอบต่างๆ เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล นอกจากนี้ยังใช้ในกระบวนการผลิตสารเคมี เช่น แอมโมเนีย โดยอุปกรณ์นี้เป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญในกระบวนการกลั่น และการผลิตสารเคมีต่างๆครับ
ครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ